มีอะไรคะ
พอดีขนมคุกกี้ติดคอผมครับ ขอกินน้ำหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ครับ
รอแป๊บนึงนะคะ นี่ไอ้อ้วนเอากุญแจฉันไปทำไมอ่ะ
อยากได้ก็มาเอาสิน้องสาว
เอาคืนมานะ คุณคะ คุณ ช่วยด้วยค่ะ
มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
มีคนขโมยรถฉันค่ะ
ฮะเขาไปทางไหนอ่ะ
ทางนั้นค่ะ
โอเคงั้นคุณขึ้นเลยผมไปส่งเอง
ค่ะ คุณค่ะ คุณ คุณ ตรงนี้ นี่ เร็ว ทำไมเขาถึงรถฉันมาที่นี่อ่ะ
นี่มึงขโมยรถเข้ามาเหรอ อืม
นี่พวกคุณรู้จักกันเหรอ
นี่คุณคิดจริงๆเหรอ ว่าผมจะช่วยคุณอ่ะ
หมายความว่าไงอ่ะ
นี่มันก็แค่บทเรียนน่ะ
นี่คุณพูดอะไรอ่ะ ฉันไม่เข้าใจ นั่นมันกุญแจรถฉันนี่ เอาคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
คุณเงียบไปเลย แล้วไม่ต้องห่วงหรอก พวกเราไม่ทำอะไรคุณหรอก
สวัสดีครับ
คุณตำรวจคะ คนพวกนี้ขโมยรถฉันค่ะ
เอ๊ะ แต่ผมได้รับรายงานมาว่ามีคนชนแล้วหนีนะครับ
ใช่ครับคนนี้เลยครับคุณตำรวจ ที่ชนแล้วหนีอ่ะ
ไม่จริงนะคะ เขาต่างหากที่ขโมยรถฉันค่ะ
งั้นเหรอ งั้นคุณลองเข้าไปดูบ้านหลังนั้นไหมล่ะ คุณคือต้นเหตุทั้งหมดของเรื่องนี้ ช่วยด้วย ครับผม ครับผม
เดี๋ยวนะ โทรหารถโรงพยาบาลก่อน
เป็นไรเปล่าเนี่ยเจ็บตรงไหนไหม
ครับ
ครับ
ครับผม
ขาผมน่าจะหัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรถพยาบาลมา
อย่าขยับอย่าขยับ ช่วยผมด้วยนะครับ
แต่ฉันไม่รู้จักพวกเขานะคะ
พวกเราเห็นนะครับ ว่าคุณเป็นคนถอยรถชนผู้ชายคนนี้แล้วก็หนี คุณดูสภาพเขาสิ
แต่ฉันไม่รู้นี่ ว่าเขาอยู่ท้ายรถฉันอะ
คุณต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณทำนะครับ คุณดูสภาพของเขาตอนนี้สิ แล้วเขาจะทำงานหารายได้เลี้ยงดูครอบครัวยังไง คุณต้องชดใช้ค่าเสียหายให้เขานะครับ
ใช่ครับ แล้วคุณต้องชดใช้ค่ารักษาพยาบาลให้เขาด้วย
คุณตำรวจคะ ฉันขอกุญแจรถฉันคืนได้ไหมคะ
คุณครับ ยังไงอ่ะ คุณก็ต้องไปโรงพักกับผมนะครับ ถ้าสิ่งที่พวกเขาสองคนพูดเป็นความจริง
ฉันเนี่ยเหรอ นี่ นี่คุณรู้ไหมว่าคุณพูดอยู่กับใครอะ
นี่คุณ คุณยังไม่สำนึกผิดหรอครับ ผมจะบอกคุณให้นะครับ ถ้าเกิดคุณน่ะ ไม่เต็มใจที่จะจ่ายค่าเสียหายพวกเขาสองคนแล้วก็ คุณก็ต้องไปโรงพักกับผม
โอ้ก็ได้ก็ได้ ฉันยอมจ่ายก็ได้
แต่ถึงยังไงอ่ะ คุณก็ต้องไปโรงพักกับผม เพราะสิ่งที่คุณทำเนี่ย ถือว่าเป็นคดีอาญา
คุณตำรวจคะ คุณตำรวจจะทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันยอมจ่ายอะ
เอ่อเดี๋ยวพวกคุณสองคน ช่วยไปโรงพักกับผมด้วยนะครับ ครับ ไป
คุณตำรวจคะ คุณจะทำแบบนี้ไม่ได้นะคะคุณตำรวจปล่อยค่ะ
พี่ม่อนคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่
จิ๊ก พี่ขอโทษนะ ที่ทำให้เราต้องลำบากด้วย
ไม่เป็นไรเลยค่ะ เราจะสู้ไปด้วยกันนะคะ
เอาพวกคุณสองคน มาได้ยังไงครับเนี่ย
พวกเราจะมาบอกคุณว่าคนที่ขับรถชนคุณ เขายอมรับผิดชอบแล้วนะครับ
จริงเหรอครับ ขอบคุณพวกคุณสองคนมากนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ว่าแต่คุณนี่ ลำบากเลยนะครับ ที่อยู่สภาพแบบนี้ คงทำงานไม่ได้ พวกผมสองคน อยากช่วยเหลือนะครับ นี่เป็นน้ำใจจากพวกเราสองคนนะครับ คุณรับไว้นะครับ
มันจะดีเหรอครับ
รับไว้เถอะครับ พวกเราไม่ได้ลำบากอะไรเลยครับ
งั้น ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ พวกคุณสองคน มีน้ำใจมาก ผมเชื่อว่า พวกคุณจะได้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับ
เช่นกันนะครับ